อ้าวรู้สึกว่าคุ้นๆเนาะทางเส้นนี้นะ
รถมันเป็น
ป้าทุกคน
รถมันเป็นโพ่อะ
ทางเส้นนี้คุ้นคักไอหลีนี่ ทางเมืองบ้านแม่เฮานี่เองทุกคนบ้านทุ่งเมืองหลวงนะหน้าด่านพวกแหละนี่หน้าด่านนาสีดา ป้ามันนี่คือมาฮอต
เล่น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 
เอาจอด
คือมาฮอตพี่แหละวันนี้เออเนาะแบบพุ่นแบบพี่ทุกคน
ฮ่าฮ่า
คืออยู่บ่
นะ
จอดมันรถเจ้าของเป็นโฟ้กันแน่เลย
เนาะ
เออ รถเจ้าของก็บ่เป็นโฟ้กันล่ะ
ไป ตอนนี้ก็คือกำลังเดินทางไปที่บ้านทุ่งทุกคนบ้านทุ่งเมืองหลวง
มันต่างแค่ว่าเตี้ยกับสูงนะ
ตอนนี้ก็ได้
กระเทยสูงกันนะ
กับแม่ปิ่นจ้า ยังไม่เคยไปเนาะเจ้าเนาะ
สวัสดียังไม่เคยเข้ามา
อันนี้ก็เทยเตี้ย
อ๋อยังไม่เคยเนาะไปปิ่นยังไม่เคยเอาครั้งแรกทุกคน
ทางนี้ เมียน
นั่งลงไหมลูกนั่งลง
นั่งลงแล้ว
นั่งลงเร็วนั่งลงหรือว่าอย่าเบิ่งทาง
คนน่ะมึงลูกคนน่ะข้างคนน่ะ
โอ
ถ้าเบิ่งนางหมูเนาะ
้
คุณนะ เส้นทางอะไร
มันสั้นขึ้นยังสิหรอ
เออท้ายไปท้ายเก็บ
อันนี้ก็ธรรมดาอันนี้นะ
ตัดต้นไม้
มันก็
มัน
บน
บ่สั้นหลายไหนเนาะ
จะมีบ่อนเดียวแหละแถวไกลไกลน้ำตกไปมันจะเป็นแบบสั้นๆแน่นึง
เอ้ยเปิดกล้องมาด้วย
แม่ผมไปท้ายเหมือน
อันนี้ก็จะเป็นประมาณดินดินแดงทุกคนเนาะ อันนี้ก็ถือว่าดีได้ทางเลยสับนี้ถือว่าดีละ ตอนไปสองปีหลังคน <laughs> โหดก็ดีอีก ทางโหดๆเลยอะ เอาอันนี้ก็ถือว่าไข่เนี่ยแล้วทางก็ได้
ไปดูนะครับจะมีการซุกรถเกิดขึ้น
<laughs> เดี๋ยวที่สู้รถมันวะ
เขามันบ่มีทาง
สู้รถเนาะ
บ่มีทางดินหมู
ชุดรถรถไทย
เออชุกดดเนาะโอ้โห
รถ
เอาทุกคนติดตามเส้นทางการเดินทางกันทุกคนเนาะ
รถไทยตู้ตู้
อืม
ที่ชุดรถไทย
น้ำลายเหยเลยชุกรถเพิ่นวะ
ที่
ทางดินหมูอยู่บ่ทางนี้
โอเคโอเค
ที่ชุด
ป่า
ที่ชุบ
เนาะ
เป็นทางดินอันใหญ่ๆอ่ะ
อืมเนาะ
เอลที่ชุบ
อือ
ที่ชุบรถไทยเลย
โอ้ ชุกรถน้ำกันนี่เด็กเนาะ
ค่อยๆส่งไปแล้ว
ทางกัน นี่นะ
โอ้จักทางอยู่
มีแต่ป่ามีแต่เขานะ
โอ้ยคือบ่เนาะตัวนี้เนาะ
เอ้ยอย่าคิด
อ๋อ
ผมบอกแล้วฝนตกซ้ำนี่นี่
เด้เด้เด้
โอ้ดิน
นี่แหละ
นี่ไง
เออ
หนังหมูเลยน่ะ
เด้เด้เด้รถจักรเขาก็ได้
เอาแล้วเอาแล้วเฮา
รถจักรเขาก็
ถามผู้ถามผู้มีประสบการณ์
สิจังไดล่ะ
อ๋
ครับถามผู้มีประสบการณ์
เฮาสิจังไดล่ะบัดนี้
อ
เส้นแบบนี้ถ้าตกแรงนี่ถ้าถ้าตกแห้งนี่มันสิ ชะนา
หน้าดินออก
นาดินออกอ่า
อืม โอ้โอ้ ระวังเด้อระวังเด้อ
อ๋อมันคือเบรกกันสิคือเบรกกันสิ เบรก
เบรกกันยัง
บ่เบรกมันคือเป็นมันคือเป็น
พี่แขกที่เบรกกันยัง
เบิ่ง
เสียงสิ
เออกับเอบีเอทำงานไง
อ๋อบ่
เออ
อืม
อ๋อ
เขารถจักรเขาจะขับช้าแหละ
แต่ขั้นมือน่ะเบรกกับอยู่ครับ
เออ
ถ้ามันมือน่ะ
อืม
โอ้คืออยู่บ่มันสิมีทางลงเขาอยู่เด้
พี่แขกไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรกไหมดึง
ขับ
บ่
เอาเกียร์ slow ลงเลยดึง
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
บ่
โอ้ยอันนี้ว่าเป็นตานั้นกับว่าไปแล้วนี่
เกียร์หนึ่งลงแม่จะเกียร์ลงเกียร์สูงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะ
เอามันคือเบรกเป็นจังซี่
เออเป็นตาก็เยอะแล้วนะ
คือเป็นจังซี่
มาผมมาขับเลยมา
เอาโอเคมะ
เอาเปลี่ยนแล้ว
บ่ถนัดโอ้ เปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่เป็นอย่างไม่เป็นอย่าง
แจ็คมันเบรกมันก็ดังกากกากกาก
เบรกมัดบ่มา เอ บี เอส ทำงานแล้วแต่เขา
มันลุ้นไปเลย
เปื่อนนะ
เดี๋ยวจังได๋ล่ะบัดนี้
รถใหญ่นี่ลุ้นลุ้นรถจักรไทยนี่
ข้ามมาข้ามมาอ่ะเบนวอลงพี่แกกระข้าม
อืม
บ่
เอาเอา
ข้ามมาพี่ก่อน
เอาขับไหม
เอาลง
เดี๋ยวที่ถอย
เอาเปลี่ยนเดี๋ยวขับ
เอาลงตรงนี้
จังบ่ได้ลงไป
ก่อนทุกคน
ตรงนี้
เอา
หืม
ข้ามมาพี่ก่อนพี่แก
ข้ามพุ่นบ่
เดี๋ยวพาไปพูดกัน
เออ
เดี๋ยวสิกินมือ
ทางกันเลย เบิ่งนะ
เอ็นบอลงมา
ทางคนมันหมื่นทุกคน
เออ
อื ม
เอามันเบรกมาอยู่ได้นี่
เหมือนมันถลายแล้ว
เนาะ
อืม
มันมืน
มัน
หมื่น
เนาะ
จังไดล่ะ
เนี่ยค่ะพี่ให้พี่
ฝนตกมันอันตรายมันมากเขาเลย
เข้ามาเข้ามาโอเค
ถ้าดินแดงเนี่ยผมรู้แล้วว่ามันมืนนะนอนดินที่เจ้าว่าวนี่
อืม
มันมือเหรอ
อ่ะลูกพี่ตามมาพี่มาเลย
ทุกคน เฮากะหากันลงจากภูน้อยๆเนาะเป็นเนินทุกคนเลย เนินกะให้ได้ทางกับขี้ตมเนาะขี้ตมเป็นแบบ ขี้ตมมึนๆนะทุกคน อันนี้ก็เส้นทางแว่สิไปบ้านทุ่งเมืองหลวงนะแต่ว่า ทางมันมืดนะทุกคน เอ้า อะไรอะ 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 สติ เสียวนี่เก่งไปนะคะแบบนั้น ขอโทษพี่บีบเดี๋ยวนี้บีบขอโทษเรื่องเรื่องสามขอโทษครับ กัดนี้งัดถุง เอ้า ยังบอกฮู้เถื่อทุกคนว่าสิไป ได้หรือบ่นะรอตามสถานการณ์ อย่าทำแบบนั้น
เออ
มีทุกคนถอนหายใจทุกคนเลย มีคนถอนหายใจนะ ยังบ่ได้ฮอตครึ่งทางซ้ำทุกคน น่าเดียวไงนี่ ลงมาน่าเดียวซื้อ กะฮู้แล้วว่าเส้นทางเป็นยังไงคันขับไปนี่ สมมุติว่าเขาขับไปแล้วเขาลงไดนะ แต่ว่าขาขึ้นเขาขึ้นบ่ได้แน่นอน เพราะอย่าง ทางมันสีมื่น มันต้อง อ่าให้แดดออกพอแหละทุกคน เพราะว่าเขาก็เคยแล้วเขาเคยเมื่อบ้านตอนนะ เมื่อหาป่าอยู่ลำกวงแหละทุกคน ขาลงก็ลงได้ปกติเลย ทางก็สิเป็นประมาณนี้แหละ แต่ว่าขาขึ้นทุกคนมันสีข้ามองเดียวครับ เออ เอา ตามสถานการณ์ เซ็งเป็ดโว้ย
ตายตายตาย
ถ้าเป็นเจ้าของเขาจะมาไล่เรา
เขาไม่ไล่เขาไม่ใจดำขนาดนั้น
เดี๋ยวเขาแปลกใจ
ของพี่วิทย์ไปเก็บเห็ดมาจากไหนเนี่ย เก็บเห็ดมาบ่อย
รถค่ะ
อืมเนาะ
รถตีขี้ตม
รถเขามันมีโฟวินทุกคน เอาให้ยัง นี่บ่
นี่พี่เตียง
อ๋อไอเตียงมาแล้วเออใครเนี่ย
จะดึงขึ้นยังไง มันคือรถไถที่มัน ใส่สโล
มันจะได้อยู่นะ
เตาขึ้นไป
เอา
ทุกคน
หน่อยหนึ่ง
รถมันขึ้นบ่ได้นะ ต้องได้ใส่โฟวินทุกคนเลย พอดีไอเตียงเพิ่นไปหาสัญญาณเนาะแล้วไปหารถมาเลย นี่แหละรถคันนี้แหละ
คันหลังเลย
เอาลองเบิ่งทุกคนเนาะลองสักตังว่าจะเป็นยังไงนะ
ไม่ต้องมัดแล้ว
นี่อันนี้จะเป็นผู้แรกผู้หน่วยแรกเท่านั้นเองทุกคนเนาะคันลงไปก็คือ
เข้าแค่เคลียร์
ปัญหาเยอะแยะเลยอ่ะ
ให้นี่ก็ขึ้นไปคนเดียว
เอา
เจ้าจะขึ้น
ขอกลับหลังดีกว่านะบ่ไปหน้าหรอก
เอาที่นั่งโฟวิวเอาให้
ทางมันมันเป็นหนังหมูอะทุกคน
ขึ้นท้ายโฟวิว
ทางบดีไปเลยเนาะฝนตกแย่ๆๆแบบนี้ติ๊กให้คัก เอา
ฮะ นี่แล้วนี่
ห้าตัวนี่แหละ
เออเอา
เอาบ่เตียงย่างก็ไปฮอดข้างนอกเลยบ่
บอกมี เอฟ ซี มาครับ
อืมโอ้ดีเนาะ
ขี่รถจักรตายไปเขาโอ้ไอเตียงเหรอ
อ๋อ
แล้วครับไป โอ้ บุญวาสนาเขายังมีอยู่
อ๋อ <laughs> มีวาสนาอยู่จ้ะ
ก็เลยบ่ได้ย่าง โอ้
<laughs> เนาะ
โอ
เอ้อ
พี่
เกือบกินเขาลิงเนาะ
โอ้ย
ก็กินเขาลิง
เกือบได้นอนตรงนี้
บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะอยู่แบบซี่ดุนๆก็ดีเลยเนาะ
เดี๋ยว ผู้ใด
หมอหมออยากอยู่ละ
น้องชาย
อยู่โดนอะไรบ่ได้เด้
โอเค
เออ
น้องเซี่ยว
เกือบได้นอนมาพี่
บ่มีแนว
อืม
เดี๋ยวมาวางแผน
กินเด้
เอาทุกคน
กันมาวางแผนกัน
มีการวางแผนละมัน
เอาเสื้อเขายังไม่จะบ่
เอามาเรียบร้อยนะ
เอากับมาลีนี่แหละอยู่เถียงหน้าน้อยกับเจ้า
ทีมงานนี่
ทีมงานแบกรถ
ทุกคนเนาะ นี่
ทีมงานนี้บ่ต้องห่วง
นี่จะเป็นป่ามันต้นทางนั้นเลยเนี่ย อันนี้ก็จะปลูกมันต้นคือกัน
รถเคยเล่าขึ้นก่อนบ่
อืม
ไม่เอารถขาวขึ้นก่อนก็ได้
ป่ามันต้น
เอารถเตียงขึ้นก่อน
ผมสิเบิ่งแนวทางนะรถบ่เตียงแล้วขึ้นก่อน
เออเนาะ รถไอเตียงขึ้นก่อน
เออ
ได้
เออ
เอาเลยบ่
<laughs> เอาไปเถอะละขั้น
ผมสิได้เบิ่งแล้วเป็นตัวอย่างแล้วก่อน
เออ
เอาในย้อนมีบ่อนซนทุกคนเนาะซนฝนนะ
ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นแสดงกันจังไดนะ
เออ
ไอ้แสดงเถอะ
นี่
เพิ่
เออ
ครบครบเลย
นไปแสดงเมื่อกี้นี่เกือบตกทาง
ฮะ
จับมือ
ว้าย
ล่าง
ฟืนดังไฟ
แสดงแล้วรอบนึงเกือบตก
ไปว่าแล้ว
ขี่ขึ้นบ่ขึ้นเนาะ
ค่อยว่าโอ้บ่แม่นเพิ่นสิลอยลองเบิ่งบ่วะ
ลองแล้ว
รอบรอบมาพ่อเสือกไปยุดหมดทางโค้งเนี่ย
ลองแล้วลองแล้วเกือบตาย
มื้อวานนี้รถเขาตกนั่นแล้ว
นั่น
ย้อนมาขึ้นไปฮอดนั่นมันไหลลง
เป็นยังไงจ๊ะ
นั่น
สนุกไหม
แต่คันนี้เรามาแก้
แรกๆสนุกเนาะแล้วเดียวแกเป็นผู้ประสบภัยอ่ะ
นักท่องเที่ยวค่ะ กลายเป็นผู้ประสบภัยโดย อัตโนมัติ
อ้าว
เอ
เลย
เอ
กะลูก
อ
อให้ว่าเตียงแสดงเหมือนกัน
กะลูกอยู่คือผ้ามูเข้ามาใส่ฝนตกอ่ะ
เออ
คนคนบ่เตียง
เบิ่งทุกคนขึ้นได้หรือบ่เนาะ ก็มีรถลากทุกคน รถโฟวินเนี่ย
เลียดเลย
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะขึ้นได้ไหม
ที่ที่จะเบิ่งรถเขายังขึ้นเด้อนะเบิ่งเด้อ
เอาได้บ่นี่เอาเอาเอา เบิ่งเบิ่งเบิ่งลุ้นบัดนี้นะ ผลทำพุ่นกันโยมค่ะนะ <laughs> ไปโยมรถทำพุ่นกันนะ เอา เอาได้บ่ได้บ่ โอ้ เอาตัวนี้เลยสิลุ้นคักนี่ ใหญ่เด้น่ะ
ท่านโบเร่งดูไปนี้รถโบขึ้น
คนนะทุกคน รถไอเตียงคนขึ้นได้เลยนะ นะอ้าตีนรถ
แต่ไปเบิ่งไปเบิ่งสภาพเดี๋ยวรถเจ้าก็ยังเห็น
ซกรถโคตรโคตรสูงเลยอ่ะคนนะ
เออเห็นอยู่
โอ้อย่างเตือนเลย
ผมเบิ่งสภาพคันนึงกันนะ คือกัน
คือกันเลยเนาะ
เดี๋ยวได้ทุก
เอาเอามาเบิ่งน้ำกันทุกคน
ตบเต็มเล่นวะ
รถไอเตียงเพิ่นก็ขึ้นไปแล้วนะยังรถของไอนุเพิ่นเนาะ
ผมอยากไปลากเอามันมันออกยังหนีได้
ไอยังรถของไอนิพนธ์เพิ่น
เออ
โอ้นี่เบิ่งแต่ทางทุกคนรถเหยียบเนี่ย
ขอแค่มันออก
โอ้ขี้ตมเป็น
อาจารย์สู้ฝีมือ
ปื้มเป็นปื้มเลย
ได้ไป
เอา
ผมเป็นผมอยู่ข้างนะได้เพราะว่าต้องให้ชั่วโมงบินอาจารย์ละ
มาเบิ่งทุกคนมาลุ้นนำกัน อืมเอาอาจารย์ขับเองเลยได้หนิไร
เอากุญแจรถเลยเฮ้ย
เอา
พี่แขกกุญแจรถเหรอ
เอาอาจารย์ขับเองเลยทุกคน
นะเดี๋ยวอาจารย์พูดนะครับ
เอา อาจารย์มี skill ในการขับรถ
เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์บ่นี่
อย่างเทปนะเออ
ไปต้องให้ชั่วโมงบินตรงระดับ อาจารย์ผู้ครับรถแข่งมาเนอะ
โอ้ เอาเอาเอาเบิ่งนำกันทุกคน คนนะปาด
เอาเคยเล่าขึ้นน้ำบ่
คักคักคัก
ขับรถแข่ง
ลุ้นนำกัน
ลองแล้ว ลองรถแข่ง
นะเอาเสือกนี่มามัดเลย
แต่ว่ารถแข่งทางเรียบเลยแหละ เป็นจักโคตร นี่ว่ะ ตอนนี้เดี๋ยวมาพิสูจน์ดังอาจารย์พงศรีวิไลบ่แม่นเก่งแต่แต่งเพลงเด้อ อ่า
<laughs> ขับรถก็เก่งนะ
แม่นอาจารย์
เบิ่งเราด้วยเบิ่งเราด้วย
อ่ะ
เอาเบิ่งเนาะ
บ่ บ่ได้มีความสามารถจะแต่งเพลงได้หวะวันนี้มาพิสูจน์ทางโหดของเรา
โอ้เสือกแบบนี้เนาะโคตรสิเหนียวข้างนอกเสือกนี่ก็ได้ อืมเนาะ มาพิสูจน์นำกันทุกคนมาลุ้นนำกันจะขึ้นหรือบ่นะแต่ว่ารถไอเตียก็ขึ้นแล้วแหละ แต่มันก็ต้องใช้ความแห้งอะทุกคนต้องบึ้นขึ้นบาทเดียวเลยอ่ะ
อ้อม
อันนี้เด้อ
อืม
หัวใจเต้นแห้ง
เดี๋ยวขึ้นไปฮอดพุ้นแล้วจังให้รถไถดาวลงนะครับ
เอาไปแล้วอ่ะ
เอาเอาไปแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปน้ำ
แบบเก้าเด้อแบบเก้าเด้อ
เอาเอาเอาขึ้นบาทเนี่ย
บืนอย่างเดียวเลยบืน
อืมอืม ไปทุกคนลุ้นลุ้นลุ้น
ไป อาจารย์กู้ครับ เอาแล้วเอาไม่ได้
เอาได้อยู่บ่ได้อยู่บ่ อ๋อมันเป็นเป็นเนาะ เอาเอาเอาคือเวี่ยงซะคือเวี่ยงซะ เอามันคือเวี่ยง เออ เอาเอาเอาถ้าพูดกับโยมโยมรถเลย เอาเอา ได้บ่ได้บ่ น่าจะได้นะน่าจะได้นะ คำว่าก็ต้องถอยหลังมาทุกคน เอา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  มันอยากเหวี่ยงนะ ทางมันเหวี่ยงนะทุกคน รถติดรถมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะ ด้วยความที่ว่าทางมันมื่นแน่ อืม โอ้ยมาให้ขึ้นยากจังได้ทุกคนมึงนี่ทางอะไร เบิ่งขี้ตมแล้วโอ้ยเหนียวบัดนี้ ทั้งเหนียวทั้งมื่น บ่ขึ้นกับบ่ทนแล้ว นี่ ทางอะไร อย่างเหนียวอย่างเปื้อนทุกคนนี่ ขี้ตม น่าจะขึ้นได้นะ ขึ้นได้ไหม โอ้ ขึ้นได้แล้ว ฮ่า ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว <laughs> เอารอดแล้วทุกคนเดี๋ยวผ่านพ้นมาด้วยดีนะ อันนี้จะเป็นภูแรกเท่านั้นนะภูหน่วยแรกเท่านั้น ขันลงไปทั้งหลุมทั้งเต็กแห้งโพสเลยทุกคน ยันหมดอาทิตย์หนึ่งสลานะพูดแหละแดดออกพูดแหละ แต่ว่าเราก็ตัดสินใจที่จะกลับคืนทุกคนเพื่อความ อ่า เนี่ยเนาะยันฝนตกอีก คันลงไปก็น่าจะใช้เวลาทุกคน เพราะว่าถ้าฝนตกกระทางก็จะมื่น ก็เลยตัดสินใจขึ้น แล้วก็กลับหลัง กลับคืนทุกคน เอาได้แล้วได้แล้วว้ายเราจะกลับบ้านแล้วนะ <laughs> โอ้ยอยากขึ้นแล้วมันนี่ คนละทางกันเลย
ทีนี้โฟวินจะลงมารับเรา
เอาบ่ โอ้พอวินจะลงมารับเอาลงอีกก่อน ไปทุกคนเดี๋ยวจะมีรถมารับอีก <laughs> เอาสูงได้แล้ววันนี้
สูง
<laughs> เนาะสูงครับสูงครับ
โอ้ยสร้างขึ้นที่บ่ไงหลังทวนบ่เนาะรถเนาะเนาะ
เออ อึ๊บ
ที่ขึ้นทั้งเลยได้
เพราะว่ามันดู
โอ้ยเอามานี่
มันทุกน้ำหนักหลาย
คนน่ะแข็งแรงมากเลยเราเนี่ย
เฮ้ยยัง จับจับดีๆตัวนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนูจับตัวนี้ไปก่อน
ตัวนี้กันตัวนี้จับตัวนี้แหละนั่งตรงนี้เลย โอ้ยคักคักคัก คนนะคน
เป็นกับขาใหญ่นางหนากันนะครับ
มีแต่กองจอๆเลยนะตรงนี้
นี่คือ
ทะเบียนรถ
ผู้ประสบภัยครับ
เย่ทู
ผู้ประสบภัยของแท้เลยอ่ะ เอาทุกคนไปมานี่
จากนักท่องเที่ยว
กลายเป็นผู้ประสบ
นี่
ผู้ประสบภัย
โอเค
ไปเลย
ไปเล
ผู้ประสบภัยของแท้
ยยู ไปกันไปกัน
เอาผู้ประสบภัยกลับบ้านครับ
คักคักทุกคนไป อืม โคตรเจ๋งเลยรถนี่ ว้า โอ้ วู้ คนนะเอาเอารถกระทางมันก็มา โอ้ โว้โว้โว้ วู้ เออไปเลย <laughs> ชิวๆเลยโคตรชิว โอ้
เป็นการมา
เอาเด็กน้อยอีก เอาทุกคนกันเจอกันเจอ คนนะ
โอ้ยอาจารย์
แต่มีลูกน้อยก็ได้ย่างมานะ
ชื่ออะไรวะ ไอ้ทีมเราซื้อยี่ห้อนี้นะ
โคตรชิว
ชิวเวอร์
โคตรชิวเวอร์เลยอ่ะ
จอดครั้งแรก
วู้
เนี่ยมันมีมันเลือกกันตั้งแต่อยู่เริ่ม
มาถึงแล้ ว ม่วนม่วนม่วน วาวอีกแล้ววาวอีกแล้วยามฝนเนี่ยวาวอีกแล้ว โอ้ โอ้ใครเนี่ยบอแบบนี้นะ
นางเอกได้นั่งในหุ่นอ่ะ
เออใครเนี่ยนะบอ
คือบุให้พระเอก
ไปหาโรงพยาบาลนี่นะ
เออคือบุให้พระเอก
คุณนะโคตรคักเลยรถเราเนี่ยสุดยอดสุดยอดไปทางไหนก็ได้แบบนี้นะ
ไหนขาใหญ่ครับ
อื ม
มาอีกแล้วเด้อดิ
ไปเฮา อืม
รับมือจะมากันได้ สุดยอดเลยฝีมือนี่
เอาขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆ
สร้างมัน
ไป
เอาเลย
คนหน้ารถป้า
ลูกนี้มัดไว้
ตีรถเรา จนว่ามีฮอตหอยอ่ะทุกคน
อะไรเด้อ
ที่ตมนี่ติดเต็มเลย
แม่น้ำมันน้ำมันเพิ่นมาจังได
เอาสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ก็เลย เปลี่ยนเป็นปัญหามา
นี่บอกคือเพิ่นเนี่ย
บ่บ่บ่เบาก็ได้ดอกคนยังฮักแพงกันบ่แพงดอก
โอ้ เอาบ่เอาอีก
มีหลายคนมาซอยอยู่เคยก็ไปหาอยู่
อืม
นะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เอาก็ได้
เอายัง เป็นวิน
ฮักแพงกับบ่เอาก็ได้
เอาสิเป็นวินละทางนี้
คือพร
เอาเอา เอายัง
ทางขึ้น
มาแม่นละ
โอ้กับผมคิดแหล้ว
เดี๋ยวทุกคนมาฮอดแล้วมาฮอดมาถึงแล้ว
กำลังนอนอยู่เห็นไอ้เพิ่นไปว่ามาหาความช่วยเหลือแล้ววะไปแก้รถเพิ่นแน่กลับมา
อืม เอา ทางไอ้ที่เราเนี่ยต้องขอเบอร์ไว้แล้ว
ว่ามันเป็นหยังกับเป็นหมู่เด้
ยามพังหน้ารถติดจริงของเราอีก
ลาวเด้เป็นอายเด้
อืมเนาะ
คนบ้านกันแต่ก่อน
อืม
ไปอยู่ อยู่หน้ากายนี่แต่ก่อนเราอยู่บ้านอุดมสุข
เอารถมาแล้ว
บ้านเดียว
รถมารถมา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เข้าใจหลายๆเด้อไอ้คนบอกเอาอย่างเลย เข้าใจเด้อ เนาะ โอ้เราบอกเอาค่าน้ำมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้คันนั้นก็ขึ้นได้
เนาะ
คันนั้นขับสองเนี่ย
สองบ่ อืม ต้องได้เอาละน้ำจิตน้ำใจเนาะ ต้องได้ให้ <laughs> น้ำจิตน้ำใจได้